มาเจอกันทางช่องวงในครับแดงเดือดผ่านไป 1 วันนะครับ คลิปในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเซนเนอร์ลัมเมนครับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่ครับทำไมถึงโตเร็วจัง ผ่านมาเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับ คนถึงขนาดเอาไปเปรียบกับตำนาน 3 แชมป์อย่างปีเตอร์ชไมเคิลและคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าพอไปสืบลึกๆจริงๆลัมเมนเขาไม่ได้อยากเป็นโกตั้งแต่สมัยเล่นฟุตบอลนะครับเขามาจากตำแหน่งอะไรรู้ไหมครับ ศูนย์หน้าครับ คือปกติเนี่ยโกนะโดยเฉพาะในบราซิลจะต้องเป็น เพื่อนร่วมรุ่นนะที่เตะบอลเก่งน้อยสุดอะเอาเองไปเป็นโก เพราะส่วนใหญ่ทักษะดีนะครับ แต่ลัมเมนเนี่ย สมัยก่อนเขาเป็นกองหน้า เพราะ ตัวสูงและยิงประตูหนักมาก อะไรทำให้เขาพลิกผันมาเล่นตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับ และมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่า Royal Antwerp ก็คือคลับบรูช นะครับ แต่ทีเนี้ยณเวลานั้นน่ะคลับบรูชมีผู้รักษาประตูอดีตของลิเวอร์พูลก็คือซีมองมินโยเล่อยู่นะครับ จุดพลิกผันอีกหนึ่งจุดของเขาครับก็คือช่วงโควิดนะครับที่สตาฟโค้ชเนี่ยต้องมาอยู่หอฮะและทุกคนเห็นเลยครับว่าไอเด็กคนนี้มันมีความมุ่งมั่นมาก5 ทุ่มมันยังเล่นยิมอยู่เลย แต่ว่าเซนเนอร์ลัมเมนไม่ได้เป็นคนคลั่งฟุตบอลกลับกันเขาชอบอเมริกันเกม เป็นแฟนคลับ NFL และ NBA ชอบ LA Lakers และเลบรอนเจมส์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังและคุณจะรู้จักเด็กคนนี้มากขึ้นในช่องวงในวันนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับไหนๆทำช่องวงในเรื่องของแมนยูไนเต็ดนะครับผมเอาของเก็บตก 2 ชิ้นครับที่เหลือจากช่องหลักของผมก็คือป๊อปวีระพลนะครับและผมจะลดราคาแถมส่งฟรีให้กับคนที่ดูช่องวงในวันนี้โดยเฉพาะนะครับไปกันที่ชิ้นแรกกันเลยก็คือนาฬิกาเรือนล่าสุดของปีศาจแดงครับคุณผู้ชมจริงๆช่องนู้นเนี่ยผมเอามาปล่อย 5 เรือนแล้วนะครับนี่คือเรือนที่5นะครับและก็เป็นเรือนล่าสุดของเมกะสโตร์นะครับหน้าปัดเป็นสีเทาดำ นะครับมีความ เป็นสปอร์ตมากเลยครับคือนาฬิกาสปอร์ตแบบนี้มีข้อดีกับข้อมือเราอย่างหนึ่งคือมันไม่หนักน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับต้องยอมรับตามตรงว่าเดี๋ยวนี้เราถือมือถือแบบ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นAndroid หรือว่าจะเป็น iOS น้ำหนักมันเยอะนะแล้วถ้าคุณใส่นาฬิกาเรือนที่น้ำหนักเยอะๆไปอีกเนี่ยโอ้โหคนข้อมืออักเสบเยอะมากนะครับนาฬิกาเรือนนี้สวยมากเลยครับแล้วก็มีโลโก้ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในเรือนนะครับมันมีบางเรือนที่อยู่ในสายแต่ตัวนี้คือฝังอยู่ในเรือนเลยนะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นโลโก้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ช่องที่ผมทำอยู่เนี่ยปล่อย 3,999 บาทนะครับวันนี้ผมเหลือ 2 เรือนสุดท้าย นะครับก็มันมีเรือนเนี่ย คนสั่งแล้วไม่ได้โอนตังค์นะครับก็คลาดกันโอนไปผมจัดให้เหลือ 3799 และให้ส่งฟรีแต่ว่ามีแค่ 2 เรือนเท่านั้นใครมาก่อนได้ก่อนนะครับกระซิบบอกกันแค่นี้แล้วก็อีกอย่างนึงครับก็คือเสื้อของ Bruno Fernandes ครับตัว T-shirt นะครับคือปกติเนี่ยสโมสรไม่ค่อยทำครับเป็นเกรดแฟนบอลที่ให้ทำหน้าสนามเขาก็จะสกรีน ขายกันข้างหน้านะครับก็จึงถือว่าถูกลิขสิทธิ์นะครับสโมสรไม่ได้ว่าอะไรแต่น้อยครั้งมากๆเลยที่สโมสรจะทำเองครับอันนี้บรูโน่จะมีเพียงแค่4คนเท่านั้นเองอ่ะที่แบบแฟนคลับซื้อเยอะมากๆนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับคนที่เพิ่ง assist ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมเหลือไซส์ 2XL 3 ตัวและ 3XL อีก 2 ตัวสำหรับตัวของบรูโน่นะครับตัวนี้ 1,999 บาทให้ส่งฟรีเหลือ 3XL 3XL 2 ตัว 2XL อีก 3 ตัวนะครับโอ้แล้วตรงนี้มี L อีกตัวหนึ่ง เป็นทั้งหมด 6 ตัว 1,999 ส่งฟรีไลน์เข้ามาได้เลยครับนาฬิกากับเสื้อเชิ้ตของเสื้อทีเชิ้ตของบรูโน่ครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าหลังจากจบเกมแดงเดือดนะครับแฟนบอลปีศาจแดง 90 หรือแม้กระทั่ง 100% เลยน่าจะหลงรักโกคนใหม่เบอร์ 31 ไอ้หนุ่มหน้าหล่อจากเบลเยียมคนนี้นะครับเพราะว่าเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับเขาสร้างความแตกต่างให้กับแฟนบอล Red Army จริงๆนะครับหลังจากที่ทุกข์ทรมานกับการเปลี่ยนโกจาก DKR มาเป็นโอนาน่าแล้วพอโอนาน่าออกไปก็มีโกคนใหม่ชาวตุรกีอย่างอัลไทไปยินดีมานะครับ ทีเนี้ยตอนแรกเนี่ย คู่เปรียบเทียบของเซนเทอร์ลัมเมนนี่คืออยู่ในเลเวลสูงมากทั้งดอนนารุม่าแล้วก็เอมี่มาร์ติเนสแต่อย่างที่คนรู้กันก็คือแมนยูไนเต็ด scout นักฟุตบอลคนนี้มา 2 เดือน และมีความเชื่อมั่นมากจาก stat จากสายตาของ scout ทีมซื้อขายที่เปลี่ยนยกชุดเป็นอินเนออสแล้วว่า เราน่าเสี่ยงกับไอเด็กหนุ่มคนนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นค่าตัวที่น้อยกว่าอายุการใช้งานที่มากกว่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยหลายคนมองไปที่เอมี่มาร์ติเนสแต่ในวัย 33 ปีเขาใช้งาน ได้อีกไม่นาน แล้วก็ถ้าซื้อเกิน 40-50 ล้านปอนด์กับนักฟุตบอลที่เกิน 25 ปีเซอร์จิมไม่อนุมัติจริงๆนะส่วนดอนนารุม่าพูดสั้นๆก็คือปีศาจแดงไม่ค่อยถูกจริตกับเอเจนต์ก็คือไลโอล่าแม้จะเป็นหลานชายของมิโน่ก็ตามทีและ ดอนนารุม่าเรียกค่าเหนื่อยแพงมากเขา ขอแบบหักภาษีนะครับว่าสุทธิเขาเหลือเท่าไหร่นะครับปีศาจแดงก็เลยกระโจนไปหาดาวรุ่งคนนี้นะครับซึ่ง ทำไมเขาถึงแจ้งเกิดได้ไวขนาดนั้นเขามีความพิเศษอะไรนะครับเราต้องย้อนกลับไปตอนสมัยที่เขาเป็นเด็ก เหลือเชื่อมากครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นครับว่า ในเมืองไทยก็ตามทีหรือว่าในบราซิลเนี่ยนะคนที่เป็นโกเนี่ยเราไม่ได้ดูถูกอาชีพโกนะครับเริ่มต้นก่อน พอเป็นอาชีพเนี่ยมันต้องฝึกหนักอยู่แล้วแล้วมันจะต้อง มี standard ของมันแต่ตอนเริ่มต้นที่แบบเราเล่นบอลโกหนูนะ7คน8คนหรือว่าข้างละ4แบบเนี้ย ไอ้ส่วนใหญ่ที่เป็นโกเนี่ย คือมักจะรูปร่างใหญ่กว่าเพื่อนคือมันบังโกมิดโดยเฉพาะเล่นโกหนู หรือแม้กระทั่งในบราซิลเขาบอกเลยส่วนใหญ่ที่เป็นผู้รักษาประตูนะคือเตะบอลเก่งน้อยสุดในกลุ่มคือคนอื่นมันเก่งกว่ามันอะ ไอ้พวกเก่งๆก็เล่นกองหน้าโรนัลดินโญ่เลี้ยงบอลดีๆยิงประตูดีก็ไปเป็นโกแต่เซนเนอร์ลัมเมนเนี่ยแตกต่างจากผู้รักษาประตูทั่วไป คือเขาเริ่มต้นจากกองหน้าและเป็นกองหน้าที่ทำได้ดีซะด้วย นะครับเขามาจากสโมสรที่ ครอบครัวของเขาอยู่ในธุรกิจครับ ชื่อว่าสโมสร แบมบรูคนะครับคือปู่ทวดของเขาเป็น chairman เลยครับ ตอนแรกเนี่ยเป็น chairman สโมสรเอิร์ฟแมร์ก่อน หลังจากนั้นคุณลุงเป็น sport manager คุณพ่อก็เป็นอดีตนักฟุตบอลแบมบรูคนะครับเรียกได้ว่าครอบครัวเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลหมดเลยนะครับทีเนี้ยทางฝั่งของเซนเนอร์ลัมเมนเริ่มต้นจากทีมของพ่อ เล่นเป็นกองหน้าเพราะตัวใหญ่ รูปร่างสูงแข็งแรงแถมยิงแรงครับเขาบอกยิง powerful shot มาก แต่ว่า ตอนพลิกผันเนี่ยมันอยู่ตอน10ขวบครับอยู่ดีๆเขาอยากไปคือพวกนี้เป็นเด็กอ่ะมันเล่นหลายตำแหน่งแต่พอติดใจแล้วก็มักจะขอเล่นตำแหน่งนั้นเลยนะครับอยู่ดีๆเขาไปติดใจตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเขาให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นโกครับคือเด็กมันใสอะครับเขาบอกว่าเขาอยากเป็นผู้รักษาประตูเพราะว่าโกโอกาสโดนเปลี่ยนตัวน้อย สมมติเราไปแข่งบอล อ่ะกองหน้าคนที่หมดแรงก็ต้องส่งสำรองลงไปกองกลางคนที่จ่ายบอลพลาดก็ต้องเปลี่ยนให้เพื่อนลงแต่โกเนี่ยมันเปลี่ยนน้อยมากนอกเหนือจากจะโดนใบแดงหรือว่าจะบาดเจ็บ เซนเนอร์ลาเมนบอกผมไม่อยากโดนเปลี่ยนตัวออกผมไม่อยากเล่นฟุตบอลตลอดเวลาผมขอไปเป็นโกนะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ตลกแต่ว่าโค้ชเขาก็เปิดเผยให้ฟังว่าจริงๆเวลาซ้อมเนี่ยไอเซนเนอร์ลาเมนเนี่ยทำได้ดีทุกอย่างเลยนะยกเว้นขี้เกียจวิ่ง เป็นคนที่เวลาซ้อมไม่ชอบวิ่งวิ่งอึด ชอบ จ่ายบอลชอบ passing แบบนี้มากกว่านะครับก็เลยไปเป็นผู้รักษาประตูนะครับคุณพ่อเขาเนี่ยพยายามจะโน้มน้าวเปลี่ยนใจให้ลูกชายเนี่ยกลับมาเล่น outfield outfield คือ ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่โก ส่งลูกไปเข้าแคมป์ผู้รักษาประตู จริงจังเพื่อให้อ๋อมันเจอของจริงมันจะได้เลิกคิด ปรากฏว่าเซนเนอร์ลัมเมนติดใจหนักกว่าเดิมครับไปได้ทักษะการเซฟจุดโทษมาจากการเข้าแคมป์ครั้งนั้นเมื่อตอน10ขวบครับสุดท้ายพ่อก็เลยต้องปล่อยครับเขาก็เลยตัดสินใจเป็นผู้รักษาประตูนับแต่นั้นเป็นต้นมานะครับจากสโมสรเล็กๆที่คุณพ่อเขาเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลครับเขาย้ายไปอยู่กับสโมสรเดนเดอร์ซึ่งเป็นสโมสร youth นะฮะเป็นเยาวชนก่อน แล้วก็ข้ามขั้นไปอยู่ที่คลับบรูคเนี่ยเป็นทีมใหญ่มากของทาง เบลเยียมแม้ว่าจะเป็นทีมเยาวชนแต่ก็เหมือนเยาวชนของแมนยูเยาวชนของลิเวอร์พูลแบบนี้ครับคือถ้าคุณทำได้ดีคุณก็มีโอกาสเป็นคอปปี้เมนูมีโอกาสเป็นคอนเนอร์แบดลี่แบบนี้ได้นะครับก็ขึ้นชุดใหญ่ได้ถ้าเก่งจริงนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับ 2014-2025 เนี่ยเขาก็เจอตอนะครับเนื่องจากว่าเขา14 ขวบ เขาบอกว่าตัดสินใจโค้ชตัดสินใจเลือกเขาเพราะเขาเป็นคนตัวสูง โดด กระโดดสูงแล้วก็ตัดสินใจออกมาเซฟได้อย่าง กล้าตัดสินใจออกมาตัดบอลแต่ว่า คนที่ผมบอกว่าเขาเจอต่อคือซีมงมินโยเล่นะครับอดีตลิเวอร์พูลนะครับเป็นนักเตะเบลเยียม นะครับก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้นะครับแต่ว่าก็สร้างปรากฏการณ์มากมายนะครับเพราะว่าใน ยูฟ่ายูธ 2019 ช่วงนั้นเนี่ย คลับบรูซเจอกับเรอัลมาดริดครับตามหลังอยู่2-1นะครับโค้ช U17 บอกว่าให้เซนเนอร์ลาเมนขึ้นไปลุ้นลูกกลางอากาศปรากฏว่าเขาโหม่งเข้านะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่โด่งดังมากนะครับตีเสมอ 2-2 นะครับซึ่งโค้ชพูดตอนหลังว่าเขาไม่แปลกใจเลยที่ ลาเมนโหม่งเข้าเพราะว่าเขาเป็นคนกระโดดสูง กะบอลดีแล้วก็เป็นคนที่ timing เยี่ยมก็เลยโหม่งเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็ต้องย้ายออกจากคลับบรูซแม้ว่าผลงานจะดีนะครับแต่ขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้นะก็เลยย้ายไปอยู่ทีมที่เล็กกว่าอย่าง Royal Antwerp นั่นก็เป็นที่มาของการที่แมนยูไปซื้อมาจากสโมสรนี้นะครับแต่ก็มีจุดเปลี่ยนอีกครับตอนช่วงโควิดครับ 2019 เนี่ย ทุกคนก็ต้องกักตัวนะครับซ้อมก็ต้องซ้อมใน bubble ครับในแคมป์ทีมชาตินะครับ มันเป็นจังหวะที่นักฟุตบอลเนี่ยก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับสตาฟโค้ชนะครับเห็นไอ้เด็กคนนี้ทุกวันสตาฟก็ต้องอยู่ dorm ภาษาอังกฤษ dorm ก็คือ dormitory ครับก็คืออยู่หอนะครับสตาฟโค้ชบอกว่าทุกๆครั้งเลยที่ฉันมาเดินมาอาบน้ำคือมันต้องอยู่รวมกันนะเดินมา ทำกิจกรรมเนี่ย ไอ้เซนเนอร์ลาเมนจะอยู่ในยิมฮะยก weight เกือบจนถึงเที่ยงคืนเขาบอก 23 นาฬิกา 5 ทุ่มยังมองมันยังซ้อมพิเศษเลยนะครับคือเป็นเด็กที่มุ่งมั่นมากนอกเหนือจากเป็นคนอารมณ์เย็น มีสมาธิดีใจเย็น แล้วก็เป็นคนเชยแต่งตัวแบบเสื้อเดิมๆกางเกงเดิมๆบางคน costume ของสโมสรบอกให้เปลี่ยนบ้างไหมก็ชอบใส่แต่อะไรเดิมๆเป็นคนไม่ใส่ใจกับเรื่องข้างนอกแต่มีสมาธิกับสิ่งที่ต้องทำเข้ายิมฝึกซ้อมตลอดเวลาแต่ว่าแรกๆมีปัญหาเพราะพูดน้อยขี้อายนะครับสตาฟโค้ชก็พยายามบิวเขาให้รู้จักสั่งการเขาเป็นโกมันต้องกระตุ้นเพื่อนด้วยนะครับจนบางครั้งเนี่ยเขามีความรู้สึกโกรธ on fire คือแบบ ขึ้นมาโค้ชบอกช่วงเวลานั้นเซนเตอร์มันจะเก่งที่สุดเลยเวลาที่เขาโมโหเพราะเขา คือเขาเป็นคนเย็นเป็นน้ำเย็นนะฮะแต่พอเขาไฟลุกขึ้นมาเนี่ยสตาฟโค้ชบอกเขาจะเก่งมากๆนะครับแต่นั่นแหละครับก็คือหนึ่งในจุดที่ทำให้เขาขึ้นมาสู่ชุดใหญ่อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปติดทีมชาติเบลเยียมนะครับแม้ว่าจะไม่เคยลงเล่นเพราะปัจจุบันเนี่ยเบอร์หนึ่งคือคุกตัวนะครับแต่เขาติดมือ3แล้วนะครับแต่ก็คือไม่ได้ลงเล่นนั่นก็คือทำไมมันมักจะมีคนพูดว่าโอ้แมนยูไปซื้อนักฟุตบอลที่ยังไม่เคยติดทีมชาติจริงๆติดแล้วแต่ยังไม่เคยลงเฝ้าเสานั่นเองนะครับทีเนี้ยก็ย้ายมา manchesterunited ในราคา18ล้านปอนด์นะครับสเกลแมนยูเนี่ยไปดูเข้ามา2เดือนก็ตามที่ข้อมูลที่บรรดา ลุงหรือว่าอดีตโค้ช academy บอกครับก็คือเป็นโกที่ออกมาตัดสินใจคว้าบอลดีมากกล้าออกนิ่งเกมใหญ่ไม่มีลนไม่มีโลก เตะบอลได้2เท้าคว้างบอลได้2มืออีกต่างหากนั่นคือจุดที่แบบสตาฟโค้ชแมนยูแล้วก็ ตัวของทีมซื้อขายเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากนะครับแล้วก็ตัดสินใจให้ว่าไม่เลือกเอมี่มาร์ติเนสและไม่เลือกดอนนารุม่ามาช่วงแรกๆมีคนบอกโอ้โหหน้าตาอย่างหมอฟันนะครับคือ มันจะ ไป ทำอะไรได้กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับช่วงแรกๆตอนที่มีกระแสข่าวว่าเขาจะมาเนี่ยโอนาน่าเปลี่ยนใจอยากอยู่แมนยูต่อด้วยนะครับคือตอนแรกถ้าหากแมนยูไปจบกับดอนนารุม่าแล้วก็หรือว่าเอมี่มาร์ติเนสโอนาน่ายอมแพ้จะต้องย้ายทีมแต่พอเป็นเซนเนอร์ลาเมนตอนแรกมีกระแสข่าวว่าโอนาน่าจะขอสู้ต่อนะแต่ว่าแมนยูก็คือปล่อยไปเพราะค่าเหนื่อยมันสูงไงนะครับทอมฮีตันก็ เริ่มเห็น หลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยไอ้นี่มันเก่งนะในสนามซ้อมนะครับว่าได้รับคำชมล่าสุดย้ายจากการอยู่แค่โรงแรมนะครับแรกๆคงหาบ้านหาอะไรแบบนี้เพิ่งมานะครับไม่รู้ว่าจะปรับตัวได้หรือเปล่านะครับก็ไปอยู่โรงแรมก่อนใจกลางเมืองที่แมนเชสเตอร์เซ็นเตอร์แต่ว่าปัจจุบันเช่าอพาร์ตเมนต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงจะดูบ้าน นะครับซึ่งล่าสุดในเกมแดงเดือดนี่ก็แจ้งเกิดอีกนะครับโอ้ปีเตอร์ชไมเคิลมากอดก่อนลงสนามแล้วก็เซฟลูกสำคัญทั้งจังหวะอีซักยิงและติดเซฟแม้กระทั่งจังหวะที่โมซาร่า มีโอกาสได้ยิงทุกคนเห็นตรงกันคือเขาออกมาปิดมุมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับการตัดสินใจออกมาลูกลาอากาศบอลที่หมุนคว้าไว้ติดมือแล้วก็ไม่โลกเตะบอลซ้ายขวาได้หมด น่าเหลือเชื่อนะครับเป็นคนที่ใจเย็นเป็นหลักแล้วก็ทำให้นิ่งมีสมาธิไปหมดครับเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลแมนยูไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าก็มีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้คลั่งไคล้ในวงการฟุตบอลนะครับคือซีเรียสกับอาชีพแต่ งานอดิเรกชอบเล่นกอล์ฟซึ่งก็น่าจะตรงกับพวกลุคชอ และก็ชอบอเมริกันเกมครับชอบ NFL ชอบ NBA เป็นแฟนคลับเลเกอร์และเลบรอนเจมส์นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเด็กที่ขึ้นมา จากตำแหน่งกองหน้าและทำได้ดีด้วยแต่ว่าเปลี่ยนใจไปเล่นผู้รักษาประตูเพราะตอนเด็กๆแค่ไม่อยากโดนเปลี่ยนตัวออกสุดท้ายไปเข้าแคมป์พ่อส่งไปกะว่าให้ดัดนิสัยเปลี่ยนใจไปเล่น outfield ไม่ครับชอบมากกว่าเดิมจนเป็นโกตั้งแต่10 ขวบปัจจุบัน 23 ปีมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดและเป็นโกมือหนึ่งนะครับอนาคตอาจจะเปลี่ยนมาใส่หมายเลข1ก็ได้เพราะตอนนี้ใส่เบอร์31นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเซนเนอร์ลัมเมนนะฮะที่หน้าหมอฟันแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของแฟนแมนยูไปแล้วแม้กระทั่งผมเองที่เดี๋ยวผมจะไปดูทริปสานฝันผมอยากเห็นเขาเป็นคนต้นๆเลยนะครับเพราะว่าบุคลิกน่าสนใจมาก เย็นเป็นน้ำ ก็เป็นสิ่งที่แมนยูไม่ค่อยมี ก็นึกไปแล้วสมัยก่อนเย็นเป็นน้ำมันคือฟานเดอร์ซา ร้อนเป็นไฟมันคือชไมเคิลจริงๆเขาต้องบอกนะ Are you ฟานเดอร์ซา in disguise <laughs> นะครับประมาณนี้ครับแฟนแมนยูไนเต็ดแล้วทีมอื่นรู้สึกยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้ไหนๆทำเรื่องปีศาจแดงผมมีของสะสม2อย่างมาเก็บตกและลดราคาให้นะครับหลังจากที่ช่องหลักปล่อยไปแล้วเนี่ยเหลือนาฬิกา2เรือนนะครับเป็นเรือนล่าสุดเรือนที่5จากเมกาสโตร์นะครับหน้าปัดเป็นสีเทาดำโลโก้สโมสรอยู่ในเรือนเลยนะเหลือ2เรือนสุดท้ายเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็น sport watch นะครับใครที่อยากได้นะครับจาก 3999 ลดเหลือ 3799 ลดไป200 บาทแล้วให้ส่งฟรีอันนี้รวมภาษีนำเข้ารวมค่าขนส่งชิปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่2คือเสื้อทีเชิ้ตของ Bruno Fernandes ครับเหลือไซส์ 3XL กับ 2XL อย่างละ 2-3 ตัวนะครับตัวนี้เป็นทีเชิ้ตที่ทำโดยสโมสรเองเป็น Official Product นานๆทำทีนะครับสกรีนหมายเลข8ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเป็นตัวที่สวยมากนะครับมี อย่างละ3ถึง2 2ถึง3ตัวนะครับแล้วมีไซส์ L หลุดมาตัวหนึ่งนะครับอันนี้ 1,999 ให้ส่งฟรีไลน์เข้ามา ประมาณนี้ครับแล้วฝากไปดูต่อที่ช่องป๊อปวีระพลด้วยนะครับมีทำหลังเกมแดงเดือดเอาไว้ครับสวัสดีครับ